ไม่สงค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะพาทุกท่านไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนากาเหนือนั่นเอง แล้วก็เราออกจากหมู่บ้านมาแล้วเป็นเวลา สิบโมงห้านาทีนะคะ เราจะเดินไปกับแม่ แม่เดินเร็วมาก จะไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทำอะไรเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะ เดี๋ยว เพราะว่าเรามาครั้งที่แล้วเป็นช่วงเวลาดำนาต่อ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นช่วงเกี่ยวข้าวนั่นเอง งั้นตามไปกันเลยค่ะ นี่ก็เส้นทาง นี้จะเป็นเส้นทางหลัก อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางลัด แต่ว่าเราจะไปเส้นทางลัดนะคะ แม่เดินเร็วมาก เนี่ยไปไหวเหรอ
ผมขึ้นเออ
คือเด้อคือเด้อ
นี่ฮะ
เดี๋ยวใจข้าวตังอินแก สิบห้ามินิทสามมินิท การเดินทางนะคะ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีเดินเท้าไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ว่ากูพอแต้มเฮ้ยเหรอ
ก็เดินเดินนะนี่กว้างไป อ่า
<laughs>
เราให้โอ้แล้วนี่เจ็ดเจ็ดก้อนเลยที่หับน้ำขึ้นลอยนี่เออ อ่าดู
อ่ามเลยไปเจ้าไหนคืองานหนาเมอยู่ในเมืองที่ที่ขีดสังเกตที่ที่
เออ เออ
แม่บ่นแม่บอกว่า อุ้ยทำไมมีลูกแค่คนเดียวก็เหนื่อยแล้วเรานี่มีเป็นเจ็ดแปดคน ยังไม่บ่นว่าเหนื่อยเลยสักคำอะไรประมาณนี้ <laughs> ตามไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เส้นทางที่เรามานะคะ เย็นสบายแล้วก็ร่มมาก นี่ทำให้คิดถึง น้ำฝนพี่อันแน่น้องแป้ง สามคนแล้วที่มาบ้านเรา ใครดูว่าจะมีใครมาอีกไหม <laughs> คงไม่มีใครมาแล้วเพราะว่าหมู่บ้านเราลำบากเหลือเกิน ก็จะเป็นน้ำใสๆที่ไหลมาน้ำที่เราอาบด้านบนนี้ค่ะ เรายังไม่พ้นเส้นทางลัดนะคะ
ห้าเฮงห้า
เราต้องเดิน เราต้องเดินอีกประมาณ ห้านาทีเราถึงจะพ้นเส้นทางลัด แล้วก็เราจะไปเจอเส้นทางหลักกัน เข้ามา ตอนนี้เราก็มาถึงเส้นทางหลักแล้วนะคะ หลังจากเดินมาประมาณ ห้านาทีกว่าๆแม่เดินเร็วแบบสุดๆไปเลย แล้วก็สองข้างทางเป็นธรรมชาติสุดๆค่ะ สองข้างทางก็จะเป็นป่าเนาะไปอีกหน่อยก็สองข้างทางจะเป็นอีกข้างหนึ่งเป็นป่า อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นนา แล้วก็จะมีภูเขาล้อมรอบค่ะ เดี๋ยวมาถามแม่ดูว่า แม่เป็นคน ที่นี่หรือหรือว่ามาเป็นสะใภ้ที่นี่ นี่ก็จะเป็นแม่เรา เมียเป็นก้นดีไร
ก้นหวานหลงเออ
ก้นหวานหลง
อืม
ก้นหวานหลงเต้นเป็นก้นหวานหลงกันเนาะ
ก้นหวานหลงนั่นนั่งเออ
หวานหลงนานาง มาโยมาขึ้นไปลูกต่างเตียมาขึ้นไปหนำใจว่าเนี่ย
จะ
หวานหลงอ้วก็เป็นก้นหวานหลง
ก้นหวานหลงกัน
อ๋อ พ่อกับแม่เรานะคะ บ้านเกิดก็จะเป็นที่นี่เลย ไม่ได้เป็นคนที่ไหนแล้วก็ อยู่ที่หมู่บ้านเดียวกันแล้วก็มาเจอกัน มาแต่งงานด้วยกัน แล้วก็มีลูกทั้งหมด แปดคนเก้าคนสิบคน เหลือเจ็ดคน <laughs> เหลือเจ็ดก็ เนาะ มีสิบ
ชิบ
มีสิบเหลือเจ็ดก็ มีสิบคนเหลือเจ็ด
ตายสามก็
เหลือเจ็ดคนเพราะว่าเสียชีวิตสามคน สุดยอดคนเมื่อก่อน เขามีลูกกันเป็นสิบสิบเลยอ่ะ เป็นโหลเลย
อร่อยละคุณอาบละหักเฮ้ย
เออเดี๋ยว
อ่า
แม่บอกว่าทำไมดูเหนื่อยจัง
อ่าเรื่องหักขันใจหังคือเตลงนั้น
แม่ขำเลยอ่ะ เส้นทางที่เรามาตอนนี้จะเป็นเส้นทางแดดก็จะร้อนหน่อย แต่เมื่อกี้เป็นในร่มเพราะว่าเป็นทางลัดเนาะ มาในป่าเลย แต่นี่คือ เส้นทางโล่งๆอ่ะทุกคน นี่ทางนี้เขาเกี่ยวกันแล้วนะคะบางนาก็กำลังเกี่ยวค่ะบางนาก็ทำเป็นกรองข้าวเรียบร้อยแล้วกองข้าว เรามากันตอนลูกหลับนะคะตอนนี้ก็คือพี่แสงกับยุ่มใสนะคะกำลังดูแลลูกว่าจะพายิ้มใสมาแต่ว่าต้องเดินนาน ยิ้มใสจะเดินนานไม่ได้เพราะว่าน้องแขนขายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ ว้าวสวยมากทุกคนอันนี้ภาษาบ้านเราเรียกว่านกยาง โอ้สวยมากดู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  ว้าวโมชอบมากนกสีขาวแบบนี้ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร วันนี้เราคงไม่ไปถึงที่หมู่บ้านนะคะเราคงมาถึงแค่ในนาของบ้านนี้เพราะว่าน้องสาวบอกว่าบ้านเขาเกี่ยวข้าวนาเขา เกี่ยวข้าวนาน้องสาวที่มาเป็นสะใภ้ที่นี่ค่ะเราก็เลยจะพาทุกท่านมาเขาบอกว่าคนเยอะมากมีอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบคนแบบนี้ มาแล้วเริ่มได้ยินเสียงทุกคนแล้ว <laughs> นี่นาที่เราจะมาถ่ายวันนี้ก็จะเป็นนานี้ค่ะ แม่บอกว่าเยอะมาก โอ้โหคนเยอะจริงๆทุกคน ว้าวเขาเรียงกันแบบสุดๆไปเลยอ่ะ โอ้คนเยอะมาก ทุกคนคนเยอะมากตื่นเต้นโอ้ยครั้งแรกที่เราจะได้เห็นคนเยอะๆแบบนี้เพราะว่าเรามาทีไรเราไม่เคยเห็นแบบว่าคนเยอะๆเลย แต่ว่าเขาเรียงกัน สุดยอดเรียงกันแล้วก็ เกี่ยวข้าวอ่ะ <laughs> ดูเราต้องไปตรงไหน เส้นทางไปค่อนข้างลำบาก นี่ แต่เราจะไปทางนี้ว้าเดี๋ยวกลัวไม่ทัน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งแล้วค่ะ ถ้าหากว่าสิบเอ็ดโมงเขาก็จะพักทานข้าวกันเลย เส้นทางก็ประมาณนี้ รกหน่อย น่าจะมีทากด้วยคาดว่าโอ้ยจ้างกว่า นี่เขาเกี่ยวข้าว เส้นทางที่เราไปค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันรกมาก แต่ว่ารวงข้าวสวยมาก นี่รวงข้าวสวยมากทุกคน นี่เหลืองแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวอะไรเดี๋ยวเราไปถามดู ดูทุกคนเวลาเราเดินก็จะมีแมลง บินไปบินมาว้าคนเยอะมากทุกคน มีหลายก้อค่ะ
มีห้าชิดมีห้าชิดห้าชิดยังอีกเออ
ห้าสิบ
ห้าชิดยังอีก
ว้ามีประมาณห้าสิบกว่าคน ว้าว
เขานั่งเนี่ย
สวยมาก
เขาในก้นนำนานา
<laughs> ฮัลโหลเนาะ
ก้นนำนานา
นี่
ข้าวของก็แค่มาแค่
ใช่ค่ะนั่นไม่เป็นข้าวเจ้าค่ะข้าวเหนียว
อันไหนเป็นข้าวเหนียวค่ะ
อ๋ออันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวเหนียว
ค่ะ
คนเยอะมาก สวย ดูการเกี่ยวข้าวที่นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ จะจะใช้เคียว ไม่ใช้จักรนะคะ
ฮัลโหลเจ้า
นี่
หน่วยเจ้า
<laughs>
โอ้ยเป็น
นะ
ก่อนเอาได้เดี๋ยวอยู่ นายค่ะ ฮัลลีจ้ะเออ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 อ้าวเจ้า
เอออะไรมีตั้งปุ่นแทงเหรอเนาะ
อืมตั้งคุณก็มีได้ล่ะ
อีน้องเขามีอะไรคะล่ะมีตั้งปุ่นเยอะ
เนี่ยถ้วยมีกันในหันเมียน่ะ
เจ้าไหนมาเอาวันนะคะมากินจางค่ะเจ้าไหน
อ๋อมาเอาวันค่ะ
อ๋อเอาวันกัน
เอาวันกันค่ะ
เอาวันกัน เอาวันตอบวัน
มาเอาวันแน่แน่ใครวันเขาตั้งใจก็คนเฮ็ดน้ำสุดค่ะ
อ๋อ ว้าว
ตั้งใจก็ก้นน้ำคุณหน้าค่ะ
อ๋อเขาบอกว่าอันนี้คือมาเอาวันมาเอาวันเขาเรียกว่าอะไร ถ้าหากว่านานี้เขาก็จะมาที่นี่อีกนา ถ้าหากนาเจ้าของมาเราก็ต้องไปตอบวันเขาอะไรแบบนี้ค่ะ ลืมแล้วภาษาไทยเรียกว่าอะไรลืม
เฮ้ย
ทุกคนเคยบอกอยู่ มากเยอะมากแล้วก็มีอีกทางด้านโน้นทุกคนนี่ ยังไม่มาทางด้านนี้ ก็จะอยู่แถวๆนี้ด้วย ส่วนเถียงนาก็จะอยู่ตรงโน้นเลยค่ะ ถ้าหากไปพักนะคะ เราก็จะต้องไปตรงโน้นไปทานข้าวตรงโน้นกันค่ะ ส่วนนาทางด้านโน้นเสร็จแล้ว เขาก็ทำเป็นกองข้าวแล้วค่ะ เสร็จไปหลายนาเลยที่นี่ ทั้งที่หมู่บ้านเรายังไม่เสร็จกันเลย ยังไม่เกี่ยวด้วย เพราะว่ากำลังเป็นงานบุญอยู่ค่ะ นี่ที่นี่ก็จะติดอยู่ภูเขานะคะ แล้วก็ป่าค่ะ แล้วเส้นทางที่เรามาก็จะเป็นด้านบนนี้ค่ะ สวยมากกลิ่นทุ่งนาหอม แล้วก็หอมกลิ่นข้าวมากๆทุกคน อันนี้เขาเกี่ยวมาเพิ่งวันนี้เองนะคะ คนห้าสิบกว่าคน เสร็จถือว่าเสร็จเยอะมากแล้วก็จะเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ วันนี้คาดว่าน่าจะเสร็จ ตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนกำลังจะไปทานข้าวกัน เยอะมาก เราไม่ทันเลย <laughs> ทุกคนใส่รองเท้าบูทแต่เราใส่รองเท้าธรรมดามา มันก็เลยไม่ได้ ไปเร็วไม่ได้ ทุกคนไปเร็วได้ เอ ที่นี่ก็จะลงแปดโมงแล้วก็พักประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ ดูค่ะทุกคนเยอะมาก ตอนนี้ทุกคนไปกันหมดแล้ว แต่โมไม่ทัน ถ้าใส่รองเท้าพุทธเราใส่รองเท้าธรรมดา ไปด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวโมไปช้าๆแล้วกัน เดี๋ยวเราไปทานข้าวกับเขาเนาะ ไปดูกันว่ากับข้าวมีอะไรบ้าง ทุกคนก็จะเอากับข้าวมาหมดเลย ถ้าหากว่าเจ้านายอยากจะเลี้ยงอะไรก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เจ้าเจ้านา ว่าอยากจะเลี้ยงกับข้าวไหมหรือเป็นผลไม้หรือของ ของว่างอะไรแบบนี้ค่ะ ดู คนที่ไปแบบเดินไปแบบเร็วมากอะ่ะ <sighs> เราไม่ทันจริงๆ ทุกคนไปที่เถียงนากันหมดแล้ว เหลือแค่โมคนเดียว ที่เดินอยู่ที่นี่ ไม่เป็นไร ไปช้าๆ ดีกว่าไปไม่ถึง <laughs> สนุกมาก มาเห็นแบบนี้แล้ว มีความสุขมากๆเลย หวังว่าคลิปแบบนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนย้อนกลับไป เมื่อหลายสิบปีที่แล้วของประเทศไทยนะคะ ทุกคนที่เคยผ่านแบบนี้มา โมเชื่อว่าต้องคิดถึงสถานการณ์แบบนี้แน่นอนค่ะ อ๋อ นี่ เมื่อเร็วเปิ้นมาถึงที่เถงหมดอ่ะ มาถึงที่เถงแฮก็ก็เลยเถง ก้นน้ำเตะใจ คำป้อมใครไหนอ่ะ คำป้อมใครเข้าที่เถงมาก็ได้เดี๋ยวกินที่โฮมว่ะ เลยเต็มเถียงนาเลยทุกคน เต็มจนไม่ไหวแล้วทุกคนก็จะไป จะไปทานข้าวใต้ร่มไม้กัน จะไปทานข้าวใต้ร่มไม้กัน สุดยอด ไอ้ <laughs> คนเต็มจริงๆอ่ะ สุดยอด ส่วนมากทุกคนก็จะเอากับข้าวมาเองนะคะเอากับข้าวมาเองไม่พอ เอาแตงเอาโน่นเอานี่แบบนี้ นี่ ตอนนี้ทุกคนก็มาพักทานข้าวกันค่ะส่วนกับข้าวแล้วก็ข้าวนะคะทุกคนก็จะเอามาจากที่บ้านค่ะ ดูทุกคนก็จะเอามาแล้วก็ของใครของมันแล้วก็มาร่วมกันทาน ที่เถียงนาแบบนี้นะคะอร่อยมากแล้วกับข้าวก็มีหลากหลายด้วย น่าอร่อยอ่ะ
กินข้าวต้มค่ะ
กินเลยเลย เรียบหวานแก่เนาะ <laughs> ดูดูดู ที่นี่ก็จะส่วนมากทานข้าวเหนียวนะคะบางคนก็จะทานข้าวเจ้าแต่ว่าที่นี่ทานข้าวเจ้าน้อยมาก แต่ก้ำใหญ่ๆล่ำไปนะ <laughs> เออตั้งในหนาผ้าอ่างลายๆค่ะ
นี่เป็นผักส้มเฮ็ดเฮอิสนอกเฮหวานลาเนอะ
ฮัลโหลพักส้มเล็บหวานเต้
เจ้าเจ้าหลานยิ่งเอาไข่กิน
ลายอยู่ค่ะกินลอยๆค่ะ
เออฮับเอียรวมติ้นซอดีเพปันเนอะ
ลายเริ่มเพปันก็แล้วนะยุ่งกินลอยๆ ฮัลโหลเล็บหวานเต้
ดอกอีนึงไม่เหลือ
ดูดู
พี่ชอบกินก้นๆน่ะนั้น
โอ้
เออเออเออ
กว่ากว่ามีอะไรอ่ะ ส่วนที่เถียงนานะคะเต็มเรานั่งไม่ได้เราต้องไปนั่งข้างใต้ร่มไม้แทน ไปดูกัน ว่ามีกับข้าวอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นที่เถียงนาเนาะ แล้วก็ไปไกลมากส่วนเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางกลับบ้านเรานะคะทุกคนคุ้นเคยกันอย่างมากเลยเพราะว่ามาบ่อยมากหมู่บ้านนี้มาจนจำชื่อได้เลยค่ะ ส่วนเราจะมานั่งทานตรงนี้กันนะคะได้ร่มไม้ มีอะไรบ้างถั่วเน่าเม็ดโค ยกอผักส้มถั่วพูโค ผักซอ มาทานด้วยกัน ส่วนทางด้านโน้นเกี่ยวข้าวเกี่ยวแล้วเราก็จะทำเป็นกองข้าวแล้ว มากินข้าวจ้ำเฮาค่ะ เมื่อเร็วก็มานั่งกินใต้ต้นไม้ตอนนี้เราก็มานั่งทานใต้ต้นไม้กันนะคะกินนั่นไปนั่งอย่าไปไป กูก้นต้องไปเขาเขาเนยกำเดียวว่าเออกลมได้ไหน <laughs> มาทานด้วยกันค่ะทุกคนแบบว่าอร่อยมาก อยู่บนเถียงนาแล้วก็ยิ่งน่าอร่อยมากเลยแต่ว่าเต็มเราก็เลยต้องมาทานที่นี่กันค่ะเฮ็ดมาหน่อย มาเคยจ้อ
มาเคยจ้อมาเคยจ้อ
โอ้เริ่มหวานจ้า ได้กินเส้นไหนหึงอ่ะกินไหนกิน นี่
กว่าก็
มาเรือก็ถึงเถียงร่วมกัน
น้ำ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงแล้ว เจ้าของก็จะเอาน้ำไปด้วย
เอากล้องนำมาบันพองแล้วก็มือ
กว่ากว่ากว่าพยีไปก็เอากว่าว่ะ
หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เขาก็จะลงเที่ยง เที่ยงแล้วก็บ่ายสามโมงก็คือพักกลับบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ลงไปทำงานกันหมดแล้ว เราก็จะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวโมจะพาทุกคนมาดูบนยอดเขานี้ ว่าในทุ่งนาเขาเกี่ยวข้าวกันหมดหรือยัง สวยมาก ที่นี่ใกล้เสร็จแล้วทุกคน ไม่เหมือนที่นานางเลยส่วนที่นานางนะคะ เขาก็จะยังไม่เกี่ยวกันแต่ว่าที่นี่ทำกองข้าวแล้วค่ะ แล้วแม่เราเดินไปก่อนหน้าแล้ว เรามัวแต่มาถ่าย ข้างบนวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน <laughs> ตามแม่ไม่ทัน ตรงป้ายนี้นะคะ เขาบอกว่าขอให้โชคดี แล้วก็ คนที่มาก็ขอให้มีความสุข คนที่กลับไปขอ ก็ขอให้มีแต่ความร่มเย็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไร่ชาค่ะ ช่วงนี้ชา ราคาของที่รัชฉานนะคะ อยู่ที่ประมาณกิโลละ ห้าพันห้าร้อย จัดหนึ่งหนึ่งใจกากันไหม
จะหาเห็นหรือบ่
หาเหง ห้าพันจัด อันนี้ก็จะเป็นยอดใบชาที่นี่นะคะ ถ้าที่นี่นะคะ เด็ดใบชาก็จะเด็ด สามยอดแบบนี้ค่ะ อร่อยมาก ก็จะเด็ดแบบนี้เลย โอเค ตอนนี้เราก็กลับแล้ว เป็นเวลาเที่ยงครึ่ง เรามาตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะคะ ลูกน่าจะตื่นแล้ว เดี๋ยว เหนื่อย แต่ก็ ไปกันเลย <laughs> พาทุกท่านมาชมเพียงเท่านี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับ การเกี่ยวข้าวที่นี่ หวังว่าทุกท่านคงชอบ แล้วก็ทำให้ทุกท่านคิดถึงบรรยากาศ เมื่อสมัย เมืองไทยสมัย ห้าสิบ ปีที่แล้วแบบนี้ค่ะ ไม่แน่ใจทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ไหมส่วนที่นานางนะคะ ก็ยังเป็นธรรมชาติแล้วก็แบบนี้อยู่เลย ทางนี้ก็ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เราเสมอมาค่ะ